สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมา แนะนำตัวนะคะ เริ่มจากเจเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเกรียงไกรแสงทิพย์อยู่ชั้น ประถมศึกษาปีที่ห้าครับ อยู่โรงเรียนปางมะกาดวิทยาครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรุจิรนันท์บุญแปงค่ะ อยู่ชั้นป .ห้า ค่ะ อยู่โรงเรียนปางมะกาดวิทยาค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายณัฐวุฒิ คาเขียว อยู่ประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนปางมะกาดวิทยาครับ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงธนสพรทองสว่าง อยู่ชั้นป .ห้า โรงเรียนปางมะกาดวิทยาค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่น Bing-Go ชีวิตพืชกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เ
เกสรตัวเมีย ทำไมเราไม่มีเนี่ย ทำไง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
อุทาใบ
ปากใบค่ะ
น้ำ
น้ำ แก๊สออกซิเจนค่ะ เราไม่มีแล้วเนี่ย แร่ธาตุค่ะ กลีบเลี้ยงค่ะ
กลีบดอก
กลีบดอกนะคะ
ดอก
แล้วก็ดอกค่ะ เมล็ด
เมล็ด รังไข่
รังไข่ รังไข่เจริญเป็นผล รากฝอย เย้โก ค่ะ
ใครโกลูก
หนูค่ะ
ดูซิ
นี่มีกลีบเลี้ยง แล้วก็ปากใบ แล้วก็ตัวปลีแล้วก็ลำต้นแล้วก็ดอกค่ะ
อ่ะดูหน้าคน Bing-Go หน่อยลูก
วันนี้เราจบเพียงเท่านี้นะคะ รับชมต่อภาคหน้าค่ะ พวกเราด้วยขอขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย